สวัสดีค่ะ ฟ้ายาดานะคะ และนี่คือรายการ TAX เพื่อนๆ รายการที่จะมาแบ่งปันความรู้การเงินและภาษีสไตล์เพื่อนๆ ค่ะ เพื่อนๆ น่าจะพอได้ยินโครงการที่มีชื่อว่าช้อปดีมีคืนกันไปแล้วใช่ไหมคะ เพิ่งเริ่มต้นกันไปสดๆ ร้อนๆ เลย แต่เชื่อว่าน่าจะยังมีเพื่อนๆ หลายๆ คนที่ยังไม่แน่ใจในรายละเอียดของโครงการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเราจะต้องซื้อสินค้าอะไร จะลดหย่อนภาษีได้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็ต้องลงทะเบียนที่ไหน ต้องขอหลักฐานเป็นอะไรหรือเปล่า หายห่วงเลยค่ะ เดี๋ยวในวันนี้นะคะ ฟ้าจะมาสรุปให้ฟังแบบที่ให้สบายใจได้เลยว่าเมื่อจบคลิปนี้ปุ๊บ เคลียร์ทุกประเด็นปั๊บเลยค่ะ เรามาทำความเข้าใจวัตถุประสงค์ของโครงการกันก่อนเลยนะคะ แน่นอนว่าโครงการนี้เนี่ยสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจกระตุ้นการใช้จ่ายในประเทศ แต่ไม่ใช่เท่านั้นค่ะ อีกอย่างหนึ่งที่รัฐบาลต้องการให้เกิดขึ้นนะคะ ก็คือกระตุ้นให้ผู้ประกอบการเนี่ยเข้ามาสู่ระบบการจดทะเบียน VAT นั่นเองนะคะ แล้วก็มากไปกว่านั้นเนี่ยก็ต้องการที่จะส่งเสริมสินค้าท้องถิ่น แล้วก็ต้องการที่จะส่งเสริมนิสัยรักการอ่านด้วยค่ะโดยทุกบาททุกสตางค์นะคะที่ได้ใช้จ่ายกับสินค้าดังกล่าวเนี่ยก็จะสามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้สูงสุด 30,000 บาทเลยค่ะ โดยจะต้องเป็นการใช้จ่ายแล้วก็ใช้บริการภายในช่วงระหว่างวันที่ 23 ตุลาคมนะคะ จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม ปี 2563 ค่ะ เรามาพูดถึงสินค้าและบริการกลุ่มแรกกันก่อนเลยนะคะ ก็คือสินค้าและบริการจากผู้ประกอบการที่จด VAT นั่นเองค่ะ สังเกตได้ว่าเราจะสามารถตีวงกลุ่มสินค้านี้ได้กว้างมากๆเลยนะคะ นั่นก็จะหมายความว่าสินค้าและบริการใดๆก็ตามที่เราซื้อเนี่ยสามารถนำมาลดหย่อนภาษีได้ ขอแค่ว่าเราเนี่ยจะต้องซื้อจากร้านค้าที่เขาจด VAT นะคะ แล้วก็จะต้องเป็นสินค้าที่ไม่เข้าข้อยกเว้นค่ะ ซึ่งส่วนมากแล้วก็จะเป็นสินค้าฟุ่มเฟือยนะคะ อย่างเช่น เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ บุหรี่ ค่าน้ำมัน ค่าเครื่องบิน ค่าบริการจัดนำเที่ยวนะคะ เป็นต้นค่ะ จะเห็นได้ว่าสินค้าและบริการที่ถูกยกเว้นนะคะ ไม่ให้เข้าร่วมโครงการเนี่ยมีจำกัดมากๆเลย ดังนั้นก็คือถ้าสมมติว่าใครเนี่ยนึกไม่ออกบอกไม่ถูกนะคะ ฟ้าแนะนำว่าให้ขอใบกำกับภาษีเอาไว้ก่อนเลยค่ะ เพราะว่าถ้าสมมติว่าเราขอมาแล้วสุดท้ายไม่ได้ใช้เนี่ยก็คงไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราไปซื้อมาแล้วมันดันลดหย่อนภาษีได้ แต่เราเนี่ยลืมขอใบกำกับภาษีเข้าไปซะอย่างนั้น แบบนี้ก็คงจะน่าเสียดายกว่าแน่ๆค่ะ ส่วนวิธีการนะคะที่จะทำให้รู้ว่าร้านเนี่ยจด VAT หรือไม่จด VAT นะคะ ก็เพียงแค่เราเนี่ยถามร้านก่อนเลยค่ะว่าสามารถออกใบกำกับภาษีให้เราได้หรือไม่ เพราะว่าถ้าสมมติว่าร้านไหนที่เขาไม่ได้จด VAT นะคะ เขาก็จะไม่สามารถที่จะออกใบกำกับภาษีให้เราได้นั่นเองค่ะ เมื่อเช็คแล้วนะคะว่าเขาสามารถออกใบกำกับภาษีให้เราได้ ก็สามารถช้อปดีมีคืนต่อได้อย่างสบายใจเลยค่ะ ถัดมาก็จะเป็นอีก 2 กลุ่มสินค้านะคะ นั่นก็คือสินค้า OTOP แล้วก็หนังสือ อย่างที่เราได้บอกกันไว้ก่อนหน้านั้นเลยนะคะ ว่ารัฐบาลเนี่ยเขาก็มีอีกวัตถุประสงค์หนึ่งนะคะ ก็คือต้องการที่จะส่งเสริมสินค้าท้องถิ่น แล้วก็ส่งเสริมนิสัยรักการอ่านด้วย ดังนั้นนะคะใน 2 กลุ่มสินค้านี้เนี่ยเราอาจจะไม่ต้องซื้อจากผู้ประกอบการที่เขาจด VAT ก็ได้ เพียงแต่ว่าในฐานะที่เราเนี่ยต้องการที่จะนำหลักฐานไปยื่นเพื่อลดหย่อนภาษี สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องขอจากร้านค้านะคะ นั่นก็คือใบเสร็จนั่นเองค่ะ โดยใบเสร็จเนี่ยก็จะต้องมีการลงรายละเอียดในสิ่งสำคัญนะคะ ที่สามารถเอาไปยื่นลดหย่อนภาษีได้ ไม่ว่าจะเป็นชื่อนะคะ แล้วก็เลขบัตรประชาชนของเรา หรือว่าจะเป็นรายการสินค้านะคะ ว่าเป็นสินค้าอะไรจำนวนเท่าไหร่ ราคาเท่าไหร่ แล้วก็จะต้องมีการลงวันที่ด้วยนะคะ ในระหว่างวันที่ 23 ตุลาคม จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2563 นั่นเองค่ะได้หลักฐานกันมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบกำกับภาษีหรือว่าใบเสร็จนะคะ ฟ้าแนะนำให้ถ่ายภาพเอกสารเหล่านั้นเก็บเอาไว้ก่อนค่ะ ส่วนตัวจริงเนี่ยก็แนะนำว่าให้เก็บให้เป็นที่เป็นทางไว้ก่อนเลยนะคะ ตอนช่วงต้นปีหน้าตอนที่เราจะยื่นภาษีเนี่ยจะได้ไม่ต้องวุ่นวายในการตามหาเอกสารนั่นเองค่ะ ข้อสังเกตที่น่าสนใจนะคะ เกี่ยวกับโครงการช้อปดีมีคืนเนี่ยก็คือว่าโครงการนี้เขาเปิดตัวมาคู่กันเลยกับโครงการหนึ่งที่มีชื่อว่าคนละครึ่งนั่นเองค่ะ ซึ่งคอนเซปต์ของโครงการคนละครึ่งนะคะ ก็จะเป็นการที่รัฐเนี่ยจะช่วยจ่ายเงินให้ครึ่งหนึ่งสำหรับการใช้จ่ายผ่านร้านค้าที่ร่วมโครงการ วันละไม่เกิน 150 บาท แล้วก็รวมกันตลอดโครงการเนี่ยจะไม่เกิน 3,000 บาทนั่นเองค่ะโดยจะต้องเป็นการใช้จ่ายระหว่างวันที่ 23 ตุลาคม จนถึงวันที่ 31 ธันวาคม 2563 เหมือนกันเลยนะคะ กับโครงการช้อปดีมีคืน ดังนั้นใครที่เลือกเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งไปแล้ว จะไม่สามารถเข้าร่วมโครงการช้อปดีมีคืนได้อีกค่ะ นั่นหมายความว่าเราจะสามารถเข้าร่วมโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจได้เพียงแค่โครงการใดโครงการหนึ่งเท่านั้นค่ะ ดังนั้นนะคะ วิธีการที่จะทำให้เราได้ประโยชน์สูงสุดจากโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลนะคะ ง่ายๆ เพียงแค่เราควรจะต้องเริ่มต้นจากการวางแผนภาษีเบื้องต้นของเราก่อนค่ะ ก็คืออาจจะต้องประเมินว่าเงินได้ทั้งปีของเราในปีนี้เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะคะหักกับค่าใช้จ่ายแล้วหักกับค่าลดหย่อนที่เรามีอยู่แล้วเนี่ยจะเหลือเป็นเงินได้สุทธิประมาณเท่าไหร่ แล้วก็มันตกอยู่ในอัตราภาษีขั้นบันไดเนี่ยขั้นไหนนะคะ ถ้าตกอยู่ที่ขั้น 10% เป็นต้นไปนะคะ ก็แนะนำให้พิจารณาเข้าร่วมโครงการช้อปดีมีคืนค่ะ เพราะว่าเราก็จะมีโอกาสในการได้รับผลประโยชน์ในรูปแบบของค่าภาษีที่จ่ายน้อยลงนะคะ ตั้งแต่ 3,000 บาทขึ้นไปเลยทีเดียว แต่ถ้าสมมติว่าขั้นภาษีของเราเนี่ยอยู่ที่ขั้นน้อยกว่า 10% ลงมา ก็จะแนะนำให้พิจารณาเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งค่ะ เพราะว่าเราก็จะมีโอกาสในการที่จะได้รับผลประโยชน์ในรูปแบบของค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันนะคะ สูงสุดถึง 3,000 บาทเลยทีเดียว หรือถ้าให้สังเกตง่ายๆนะคะ มนุษย์เงินเดือนที่มีเงินได้พึงประเมินทั้งปีเนี่ยประมาณ 500,000 บาทเป็นต้นไปนะคะ ก็อาจจะพิจารณาให้เข้าร่วมโครงการช้อปดีมีคืนค่ะ ส่วนถ้าเป็นมนุษย์เงินเดือนที่มีเงินได้พึงประเมินน้อยกว่า 500,000 บาทต่อปีลงมานะคะ ก็แนะนำให้พิจารณาเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งค่ะ ค่ะสำหรับใครนะคะที่วางแผนภาษีแล้ว แล้วก็คิดว่าตัวเองเนี่ยน่าจะเหมาะที่จะเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งมากกว่า ก็จะต้องไปลงทะเบียนรับสิทธิ์ที่ คนละครึ่ง.com ค่ะ เพราะว่ารัฐบาลเนี่ยเขาจะจำกัดจำนวนผู้ได้รับสิทธิ์ไม่เกิน 10 ล้านคนเท่านั้นนะคะ ซึ่งก็เคยเต็มไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ รอบหนึ่ง เพียงแต่ว่าในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยรัฐบาลเขาก็ได้มีการเปิดให้ลงทะเบียนใหม่นะคะ โดยเป็นการดึงสิทธิ์ที่ถูกยกเลิกไปจากคนที่เขาเคยลงทะเบียนไปแล้ว แต่ว่าไม่ได้ใช้สิทธิ์ใน 14 วันเนี่ยให้กลับมาลงทะเบียนใหม่นั่นเอง ส่วนใครนะคะที่คิดว่าตัวเองเนี่ยเหมาะกับโครงการช้อปดีมีคืนมากกว่า ไม่ต้องลงทะเบียนที่ไหนเลยค่ะ เพียงแค่เราเนี่ยเก็บใบกำกับภาษีนะคะ แล้วก็ใบเสร็จตามที่ฟ้าได้เล่าให้ฟังไปก่อนหน้านี้แล้ว เพื่อนำไปเป็นหลักฐานในการยื่นภาษีตอนต้นปีหน้าค่ะ คิดว่าน่าจะครบถ้วนแล้วนะคะสำหรับโครงการลดหย่อนภาษีช้อปดีมีคืนค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ ฟ้าก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ฝากแท็กเพื่อนๆที่น่าจะได้ประโยชน์จากสาระความรู้ในวันนี้ใต้คอมเมนต์ได้เลยค่ะ แต่ฟ้าฝากอีกนิดนึงนะคะสำหรับผู้ที่สนใจวางแผนภาษีด้วยกองทุนรวมไม่ว่าจะเป็น SSF หรือว่า RMF ในวันนี้เนี่ยทาง FINNOMENA เขาเปิดให้ผู้ลงทุนสามารถที่จะเปิดบัญชี แล้วก็ซื้อกองทุนรวมผ่านแอปพลิเคชัน FINNOMENA ได้แล้วค่ะ โดยที่ไม่ต้องใช้กระดาษเลยแม้แต่แผ่นเดียว สุดยอดไปเลยใช่ไหมคะ ผู้ที่สนใจรายละเอียดเนี่ยสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ finno.me/taxfunfun ค่ะ ขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ ที่ติดตามรายการ TAX เพื่อนๆ รายการแบ่งปันความรู้การเงินและภาษีสไตล์เพื่อนๆ มาจนถึงตรงนี้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ